ขอบคุณมากเลยนะคะ
รอแป๊บรอแป๊บ หย่อนตะกร้าลงมาเลย
มาแล้วมาแล้วรอดตายแล้ว รอดตายแล้ว
นี่คืออีกหนึ่งภารกิจของทีมมูลนิธิเพชรเกษมเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ที่ได้รับความอนุเคราะห์และได้มีการประสานกับท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้อนุเคราะห์ในการเติมน้ำมันให้กับทีมกู้ภัย เพื่อเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ทีมกู้ภัยได้เติมน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่อาคารแห่งหนึ่ง ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากที่ไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินอาหารมานานกว่า 5 วัน 4 คืน ซึ่งทุกคนนั้นอยู่ระหว่างการที่รอคอยและรู้สึกค่อนข้างจะอ่อนแรง ทันทีที่ทีมไปถึงเสียงปรบมือและเสียงแห่งความดีใจที่รอดชีวิตอีกครั้งกลับมาดังกึกก้องอีกครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ประสบภัยและกู้ภัยมากทีเดียวค่ะ